sing corporation siam paraguay ovd samakom silipintai overdrive acoustic guitar contest 3 s ิงค์คอปเปอเรชั่นซิลล์ารากอนสมาคมศิลปินไทย Overdrive Acoustic Guitar Contest 3การแข่งขันการเล่นอคูสติกกีตาร์แห่งประเทศไทยครั้งที่3ถึงเวลามีกีตาร์ในแนวอคูสติกและฟิงเกอร์สไตล์กีตาร์กันแล้วส่งวิดีโอคลิปผลงานการเล่นของตนเองความยาวไม่เกิน5นาทีไม่จำกัดอายุเพศและการศึกษาจะเป็นเพลงแต่งเองหรือเพลงคอเวอร์จะมาเดี่ยวหรือมาคู่จะร้องหรือบรรเลงไม่จำกัด ส่งลิงก์ u t u b e ผลงานพร้อมรายละเอียดของคุณและเพลงมาที่ Inbox ของ Facebook Overdrive Acoustic Guitar Contest ปิดรับผลงานวันอาทิตย์ที่15พฤษภาคม2565เวลา18นาฬิกาชมผลงานของผู้เข้าแข่งขันได้ใน Facebook Overdrive Acoustic Guitar Contest และ YouTube OVDcoin รอบรองชนะเลิศวันเสาร์ที่4มิถุนายน2565รอบชิงชนะเลิศวันอาทิตย์ที่5มิถุนายน 2565ณนะ Fashion Hall ชั้นหนึ่งสยามพราดอนพร้อมงาน Acoustic Guitar Fair จากบุธตัวแทนจำหน่ายการแสดงความรู้ต่างๆในงานโอกาสทุกคนมีเท่ากันรีบใช้โอกาสของคุณ PMG o v d 02-203-0423-081-234-5207สนับสนุนโดย Overdrive Acoustic Guitar Contest 3.